เอาละครับผมในวันนี้เรามาถึงคอนเทนต์ Maloch เลนกลางสักทีนะครับมีเพื่อนขอเข้ามาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไม่มีโอกาสได้เล่นเลนกลางสักที เออพอดีมันเลือก offlane ให้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าเลือก เลือกเลนมันให้เลนกลางแล้วเออวันนี้ก็จัดไปครับ จัดไปครับ หรือจะซีเลงหรือเปล่าเกมนี้ หรือจะซีโรลาบมันเป็น เอ่อตัวของคีร่าป่าพอดีครับมันมี mage แล้วไง ก็เลยเอามาซะเลยครับ จะเป็นแบบ patch เก่า patch patch แบบ patch เก่าเลยอะ สักประมาณ หลายซีซั่นได้จำไม่ได้แล้วซีซั่นไหนที่ Maloch เลนกลางเวเลสเลนกลางเอ่อวอนเดอร์เลนกลางนะครับมันนานมากจนจำไม่ได้แล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีถอย
ไม่โดนเพื่อน หรือว่าแอบเจ็บอยู่นะครับ หรือว่าเราต้อง เคลียร์หลังเหรอโดนิกกี้ตัวเทพซะด้วยตัวเทพเลนกลาง อาจจะเดินช้าหน่อยนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โรมิงอยู่ด้านล่างด้านบนโดนลมตรงกลางมีนาคอสลงมาแล้ว เฮ้ยเอา อ๋อพลังแฝงเงินก็นึกว่าได้ปู <laughs> พลังแฝงเงินเออวันนี้ก็พลังแฝงเงินมานะครับ เพื่อจน เดินช้า ลงมาแล้วเพื่อน มันไม่เล่นบนมันเล่นกลาง ปกติมันจะเล่นบนดิกูยอมเล่นมันเล่นบนดิมันลงมาเล่นกลางมันลงไปล่างแล้ว พรุ่งนี้มีหรือเปล่าเนี่ย มันมาแล้ว ตรงกลางแม่น้ำเลยเพื่อนบีบ เออโอเคมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว เห็นลิกเตอร์พุ่งหันหัวเข้ามาก็เลยก็เดินเขาแล้วก็เลยเดินออกกันเลย รอช็อกเลย ช็อกเดอะเวิลด์ หลบป่าแบบนี้ ไม่เอานะจ๊ะมังกรน่ะโอเค หลบป่าเสียมังกรอีกฮะ
ถอย
แล้วก็เป็นริกเตอร์นะครับเป็น fighter ก็ค่อนข้างโอเคครับมีเพื่อนเปิดน่าจะแบบเปิดเลยอะ สอง buff เหรอ พระเจ้า แล้ว flicker งัดเข้าไปในจังหวะนี้ เรียบร้อย first blood เป็นของ โรมิงสุดเทพ เทพสุดๆแล้ว combo คอมจ่อยครับ งัดแบบนี้เสิร์ฟให้สวยๆเพื่อนชงให้แล้วไอ้ฮัทรอปาด เจ็ดร้อยยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยป่ะ อืมหนึ่งพันอ๋อเมื่อกี้น่าจะติด ulti ของ นาคอสนะครับก็เลยแบบดูเบาๆหน่อย เฮ้ย step ว่ะเรียวไหม ป่าไปก่อนนะครับ ต้องเป็นการเคลียร์หมามั่วเคลียร์ที่แบบสุดทรหด ต้องหลบ ulti ด้วย เดี๋ยวน่าจะเคลียร์เสร็จแล้วก็กลับบ้านครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดนแล้วว่ะบน โดนแล้วว่ะช่วงนี้ offlane ก็ประมาณนี้ฮะ โคตรน่าสงสาร อืมเพิ่งกลับมา เพิ่งกลับมากูต้องกลับอีกแล้วแต่ว่า
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
เพื่อนเสิร์ฟ ให้สวยๆแล้วปาดสอง
Defeated.
ปาดตัวบางไปก่อนครับ อ้าวเรื่อง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
เพื่อนปิด ลายเดินนี้เลยครับออมหรือว่าอย่างสุดแต่เราแบบ <laughs> โคตรช้าแต่ว่ามาได้อยู่เพื่อน โอเค
ของเราถูกโจมตี
มันเร็วได้เท่านี้จริงเพื่อนพวกก็อยากไปกว่านี้แหละ มันมี dash ไหม skill สอง ดูดเกาะ dash อะไรอย่างเงี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
mobility เพิ่มขึ้นนี่น่าเล่นจัด อ่าแล้วหนึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับกด skill สองมากันกายภาพแล้วรอให้คิราปิด damage นะตรงนี้แอดขอ <laughs> ไม่ได้ติดด้วย ต้องช้าชิบหาย โอ้ป่าไปโดนด้วย จะเข้าหรือเปล่า ถ้าเข้าก็รอมงอ่ะ โอเค ไปกันที่เลนบนบ้านดีกว่าครับโอ้โหสายแท้งแบบนี้เราชอบเลยแบบนี้เราเดินทันครับ กดติ๊กโจมตี เอาซะเลยปาดพันเก้า นั่นตรงนี้เสียล้างแต่ว่า นายล้างผิดจังหวะนะเพื่อน ปาดให้หนึ่งจังหวะพันเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเออ flicker คืนนี่ครับดูดมา สวนนี่ครับ อ้าวเรื่อง You can stop me จะหยุด จะหยุดฉันอย่างนั้นเหรอ สวยเพื่อนเข้าต่อ แบบว่าสวยยังจัดแล้วตีไปพันเก้า โอ้แต่มันเลือดเยอะจัดเลยว่ะ ไม่ทันไม่ถึง ได้แค่นี้จริง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เมตาไม่มีตัวไวๆว่ะเพื่อน แต่ว่ามาแล้วครับสำหรับตอนนี้ดาบแดง แรงฤทธิ์แน่นอน มีล้างโอเค ของนะครับก็มีเหมือนกันครับ นี่ไงดาบแดงนี่สองพันเจ็ดเข้าไปแล้วเกือบคูณสองเข้าไปตอนนั้นเราตีไปพันเก้าใช่ไหมอันนี้เลือดเขาโลด้วยสองพันเจ็ดนะครับก็เกือบเกือบคูณสองเข้าไปเลย ใช่ปะวะ พันเก้าไม่ถึงคูณสองดิก็แรงเพิ่มประมาณหนึ่ง ถ้าคูณสองก็น่าจะประมาณ
Dark Slayer
สามพัน สี่พันห้าโทษทีตกเลข <laughs> โทษทีเป็นคนตกเลขนะครับ
โจมตีแล้ว
อืมโดนขอบชีสยังได้อยู่ เติมระยะไกลว่า เดินมาด้อมๆมองๆซ้ายมี แต่ว่าต้องการคลิป ปาดคนไปก่อน ปาดแบบว่าเต็มหลอดก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ครับ ล่างวานทีออฟ โอเคกูไม่ใช่ออฟแล้วตอนนี้ กูเมดเพื่อน <laughs> ลืมลืมกูนึกว่าเรียกผม โอเค หัวจิตใจไปอยู่ใน offlane นะอยู่เลนกลางเลยได้ assist ไปอยู่แล้วตอนนี้หนึ่งปาด อืมเป็นกายภาพไปก่อนนะ เพราะว่า skill สองเราใช้ไปกับนาคอสเมื่อกี้ มีขึ้น สามพันนะตีกับคลิป สามพันสี่ร้อย แล้วย่ำปลาจ่อมเรียบร้อยครับ ไม่ให้กลับไม่ให้มีชีวิตหายใจอยู่นะในโลกของ RoV ต่อไป
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่คือการดั้ม Maloch มาครับสองพันหกมีเคียวมา มีข้าวเมียว มีเคียวมา สองหกอีกแล้ว เอาเคียวไว้กันตายสักนิดนึงนะครับ ค่อนข้างค่อนข้างแรงอยู่เดินเออทุยทุยเจอยีน่าเข้าเจอนาคอสป่าอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะซึ้งอยู่ครับซึ้งในรถพระธรรม แต่ว่าผมจะเก่งกับอารีนมากๆแล้วตอนนี้ จารีนผมนี่ที่เราบอสแมป จังหวะน่าจะเป็นจังหวะปาดธรรมดาแต่ว่า ขอลองซัดกันนิดนึง ไปแบบสุดบ่อแต่ว่าน้องชายพี่ พี่โอ้โหเคียวหมดไอ้นี่มันอยู่นี่ด้วยเลย บ้าบอคอแตก
ออกมาแล้ว
มึงปลาเอาปลาติดกุ๊บโอ้โห flicker หลบไปครับ
ซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
แม่ถือว่าเราซื้อเราซื้อ flicker ulti เราอยู่ที่ประมาณสามสิบวิครับไอ้ flicker อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีครับยังไงก็คุ้ม เนี่ยยืนรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็มีโดดใหม่ครับก็ ใส่จวดเลยก็ได้ แต่เราเก่งกับแท้งไงเราปาดไปสองพันสองพันเก้า เบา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  ใจเย็นในสอง อยู่พุ่มนั่นแหละ เดินออกแบบชิวๆและ solo queue แบบง่ายๆครับ ต่อไปก็เซฟเป็นรีเบเชอร์แล้วขอถึกอีกนิดนึง อีกนิดนึงก็ยังดี เดินมาถึงก็ หมดตี้แล้วครับ ตายไปสามโจ๊กเกอร์ที่ก่อนหน้านั้นโดนคีล่าสวนเข้าไปให้ครับ หมดตี้ ถือว่าได้อยู่ เกมนี้มันจบค่อนข้างไวครับก็ได้แล้วนะคอนเทนต์เลนกลางนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากดูแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไป offlane เหมือนเดิมดีกว่าเออให้เกมหนึ่งแล้วกันวันนี้ให้เกมหนึ่งนะครับ อุยช็อก โอ้โหมันออกมาสวน ว่ากระมัง ไปเกมหนึ่งครับผมสำหรับ Maloch offlane เลนกลางผมโอเคแล้ว โอเคในอันดับสามก็ ถือว่าเดินช้านะ สำหรับผมที่ชอบเล่น fighter แล้วโตนไวๆนะครับอืมก็ถือว่า ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่แต่ก็เพื่อนงานให้สวยด้วยเกมนี้เพื่อนงานให้สวยมากนะครับลิกเตอร์ มาเด้ มาเด้แต่ว่าไม่มี ulti แล้วว่ะชิบหายโอ้โหมันเปิดได้สวยครับเพราะว่าเราไม่มี ultimate เจ็ต เจ็ตเอ้ย มีเซนเซอร์เซนเซอร์ครับต่อเองครับ เจ็ตสกีหรือเปล่า อู้ตีกันเต็มหน่วงปาดให้เต็มเหนียว มันจะดึงผมมันจะดึงผม คอมโบแวนมิกยังช่วยเราในเกมนี้ครับ เรียกว่าสดชื่น โอ้ยว่าจะปิดตรงนี้ไม่ต้องแล้วครับเดินไปซ้าย ไม่ทันใครอีกแล้วกู <laughs> เดินไม่ทันใครอีกแล้ว เอาไปล่ะ ดึงมันดึงดึงดึงหลังหน่อย โอ้โห เนื้อปาดไม่ถึงครับ เออถึงสักที อย่างนั้นแหละเพื่อน อย่างนั้นแหละเอาไปเอาสไลด์อื้ออ้าอื้ออื้อเก่งอ้าวอื้อ ล่วง ช็อกให้ทีตียังไงล่ะไม่มี flicker โดนเข้าให้ นี่ก็ได้ดาบแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอแหละรอปาดเลยตัวไหนโล หน้าสั่นนะฮะ แต่ถ้าเราไม่มีอติก็ไม่น่าไม่น่าเล่นกับสกัดนะ แรงมากเลยว่ะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แต่คิดได้เพิ่งคิดได้ว่าเออเคยเห็นใน TikTok อยู่นี่มาคอมโบลูอี้ Maloch อ๋อเจ็บเจ็บเจียนตายประมาณนี้ป่ะแบบว่า
ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ ยังได้อยู่นะครับในแพทณปัจจุบันได้อยู่ ตอนแรกดูเหมือนมันจะโดดไม่ได้นะ อ้าวเชี่ยเอากูตกรถ มาดิหนึ่ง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  โอ้โหไม่ไหววะกูไม่ไหวมันได้ยังไง เอาล่ะ combo TikTok เจอกูนี่ไอ้น้อง ช่วยกูด้วย เอาว่ะ ตัดไฮไลท์ ไม่ทันเด้อ ไม่ทันเด้อ ไอเพิ่งออกมาจากบ้านไม่ทันเด้อ ลำเต็มระบบ ปาดให้หนึ่งทีสองพันแปด ยามให้หนึ่งทีมันมีสไลด์ผมไม่ชอบเลย carry ตัวนี้นี่ไอ้เอ้ย เพื่อนเก็บไปได้หลบก่อนครับ นี่ตีตีนี้มันเอา dark เอา dark เอา dark dark chocolate นะตอนนี้ item เราก็มีดาบแดงนะครับดิบิเชอร์ เฮ้แล้วแล้วแล้วแต่อารมณ์ครับผมอยากจะออกเคียวก่อนไหมหรือว่าอยากได้ cooldown ปัดไวขึ้นนิดนึงถึกขึ้นนิดนึงก็ดิบิเชอร์นะครับแล้วแต่เลย แล้วแต่อารมณ์ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ผู้เล่น ไม่อยากยุ่งกับเอนโซเลยวะ มันรำคาญบางทีปาดไม่โดนด้วยมันจุกสามที ขอลองใหม่ว่ะวันนี้เสียเชิงสกัดได้ไงวะนี่ แต่ไม่น่าจะเล่นแล้วล่ะเราได้ของเต็มเปี่ยมเลยครับ นี่รอทำเลนให้เพื่อนเรียกแล้วกัน
Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคเพื่อนปล่อยเลนเรา ดาบแดงมาเลยดีกว่าอย่าไปซีอย่าไปกลัวครับ ดาบแดงไม่ต้องตัดลงตัดเลือด แล้วใส่กันอย่างเดียว แม่วิธี offlane ไม่มีถามว่าตอนนี้ เอ้า เอ้า โดนตัน โดน skill ลูอี้ขัดนิดนึงบินเลย ปาดเดียวบินเลย น้อง วิโลบ่อน้อง ช็อก ที่ไม่เชื่อกันตัวเองนิดนึง ดูดมา จะไปอยู่แล้วแต่ว่าไม่ถึงระยะ flicker ปาด เรากลับมาอีกทีอ้าวเฮ้ย ชิบหายกลับไวไปหน่อย กดไว้ไปด้วย <laughs> เฮ้ยอย่าหายครับขอร้องโอเคป้อมแตกหมดเอาเหลือด้านบนเหลือด้านบน ไม่ไปทางฮาซะแล้วกู ดาบแดงชิ้นมาแล้วครับผมพร้อมรบ พร้อมใส่และพร้อม พร้อมช็อกเนี่ยนี่ไงฟาดมาตีหนึ่งที แล้วอ่ะโอ้โหมันหลบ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 ดูไปทีเอาไหมล่ะ ไม่มีช็อกว่ะเพื่อน โอเคเพื่อนเรียกแบบนี้สบายครับชอบจริงเลยทีมที่มีลูอี้รูปนรก โอ๊ย อ้าว และจบไปเลยครับเกมนี้ตายสี่เหลืออีกหนึ่งคน Let it go Let it go เซมาคาซานเซกโม โอ้ถือว่าใช้ได้ได้ปาดไฮไลท์ลูอี้เอ้ยลูเออถูกแล้วลูอี้มาหลอกไปนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้สำหรับ Maloch เลนกลาง Maloch offlane combo ลูอี้เฉยเอาได้เฉยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีจ้า